เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับ วันนี้อยู่กับเกมอัศวินแมวครับหรือว่า Kat Knight ครับผม ซึ่งเป็นเกมที่เล่นอยู่บน Chain ทอนหรือว่าทาง Telegram ครับ เป็นเกมแบบว่า อาร์ พี จี นะครับผสม Idle หน่อยๆนะครับและก็สามารถ fight และ earn ได้ครับ ซึ่งตัวเกมจะมาในธีมรูปแบบเป็นแมวอัศวินนะครับ ซึ่งสายฟรีก็สามารถเล่นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจอนะครับจะมีการเกี่ยวกับว่า swap นะครับซึ่งเหรียญโทเค็นของเขานะครับที่เราไปหาในเกมในการต่อสู้หรือว่าฟาร์มนะครับก็จะชื่อเหรียญว่า Cat นะครับที่เราได้เหรียญ Cat มา และเราก็สามารถไป withdraw นะครับและนำมา swap ซึ่งสามารถ swap ได้ทางในเกมเลยนะครับเรามาดูเว็บไซต์ของเขาก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวเกมนะครับว่าการเล่นมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้แมวฟรีนะครับเป็นอัศวินมา หนึ่ง ตัวนะครับหรือบางคนอาจจะมิ้นเปิดไข่เพิ่มได้ครับเพื่อได้แมวที่ระดับสูงขึ้นนะครับแล้วจากนั้นครับมันก็จะ auto farm ครับแบบว่าต่อสู้กับ monster ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับมันก็จะมีการโจมตีเร็วขึ้น damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเราตี monster ไปเรื่อยๆครับมันจะ drop เหรียญ Cat ครับเมื่อเราได้รับรางวัลเหรียญ Cat ไปแล้ว เราก็ไป withdraw แล้วก็ไป swap เป็นเหรียญทอนครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัศวินฟรีนะครับที่เขามีมาให้เนาะ มันก็จะฟาร์ม auto แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราตี monster ตายปุ๊บเห็นไหมว่ามันจะ drop เหรียญ Cat นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะบอกว่าตอนนี้เราสามารถหาเหรียญ Cat ต่อวันเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งตัวฟรีมันก็จะได้น้อยอยู่แล้วนะครับ ตามปกติสไตล์เกมประมาณนี้เนาะ วันนี้ผมก็จะมิ้นตัวเพิ่มนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูระบบการเล่นก่อนนะครับซึ่งสิ่งที่จะใช้ในเกมนี้นะครับ หลักๆก็จะมีแค่ สอง แบบครับ ก็คือเหรียญ Cat นะครับที่เราสามารถ earn ได้ และสิ่งที่ใช้ในเกมอีกส่วนหนึ่งครับ จะเห็นว่ามันจะมีเกมเขียวๆนะครับด้านขวาบน เกมสีเขียวนะครับจะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับทำให้เราสามารถฟาร์มได้ไวขึ้น damage แรงขึ้น ยิงแรงขึ้น หรือว่ายิงเร็วขึ้นครับ เกมตรงนี้นะครับเราสามารถทำภารกิจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ว่าจะเป็นการ like หรือว่า reply นะครับบน X Twitter ครับหรือว่าจะเป็นการ add Telegram นะครับอะไรต่างๆ ก็สามารถไปทำภารกิจได้ หรือว่ากดติดตามข้อมูลข่าวสารของทางเกมประมาณนั้นดีกว่าเนาะในส่วนนี้จะเป็น Daily Quest นะครับซึ่งน่าจะทำได้ทุกวันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นวันแรกนะ แล้วก็จะมี Partner Quest ครับ Partner Quest เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเกมโดยตรงครับ แต่ว่าจะเป็น Partner ที่เกมเขาแบบว่ามีผู้ร่วมนะครับ ผู้ร่วมของเกม อย่างเช่นเราไปกดติดตามนะครับทาง Twitter ของ Memefi อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเป็น partner ของเขานะครับ เราก็จะได้เกมสีเขียวครับ ต่อมาครับจะเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับในการเล่น อันนี้คือช่องตัวละครของเราใช่ไหมครับ ด้านขวานะครับจะมีการ boost นะครับ boost เนี่ยเราก็ใช้เหรียญ Cat ในเกมนี่แหละที่เราหาได้ฟรีด้วยนะครับมา boost ตัวละครได้ ไม่ว่าจะเป็น boost เพิ่ม power นะครับทำให้ตัวของเรายิงแรงขึ้น boost ในเรื่อง skill หรือว่าใส่อาวุธให้มันครับ เมื่อ boost แล้วมันก็จะเก่งขึ้น ฟาร์มเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ได้เหรียญ Cat มากขึ้นครับ และก็อีกส่วนหนึ่งครับที่วันนี้ผมจะไปมินนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของไข่นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูไข่ผมว่า จะได้ตัวอะไรบ้างนะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเกมมันมีความเสี่ยงนะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนว่าสนับสนุนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ วิดีโอนี้มารีวิวภาพรวมตัวเกม และเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นครับ เท่าที่ดูเหมือนมันจะมี สาม แพ็คนะครับ แพ็คบนเนี่ยก็คือ สี่สิบห้า ฟองนะครับ บวก ห้า ฟองก็เป็น ห้าสิบ ฟองเนาะ ราคามิ้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ทอนนะครับ ห้าสิบเอ็ด ทอน และก็แพ็คข้างล่างด้านซ้ายครับ เป็นแพ็ค ยี่สิบ ฟองนะครับ บวกอีก สอง ฟองเป็น ยี่สิบสอง ฟอง ราคามิ้นยี่สิบสอง ทอนครับ และก็ standard ครับ เปิดไข่ฟองเดียวราคามิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ทอนนะครับ ผมจะลองสัก ยี่สิบสอง ใบแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมได้ทุนคืนมาจากบางเกมแล้ว ผมก็เลยจะมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับ ซึ่งข้างล่างนะครับจะมีบอกระดับอยู่นะครับ สุ่มนะครับ ระดับตัวละครมีตั้งแต่ Common นะครับ Uncommon Rare Mythic Divine Eternal Supreme และก็ Godlike ครับ และเขาจะบอกว่าแต่ระดับเนี่ยผลิตเหรียญได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับ เพื่อนๆดูที่ Godlike ครับ โคตรบ้าคลั่ง หกจุดเก้า เอ็ม ต่อวัน หกจุดเก้า ล้านเหรียญ ไอ้ rate นี้มันจะมีใครได้ด้วยเหรอวะในเกมเนาะ ไม่น่าเชื่อนะ ซึ่งไอ้ระดับ Common เนี่ยก็คือตัวฟรีนั่นแหละครับ ตัวฟรีมันจะไม่มีดาวด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมกดเปิดไปเลยละกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อมต่อ Tonkeeper ไปแล้วนะครับ อ่า โคตรเชียเลย เออเอ้ย เดี๋ยวมันก็ได้อยู่มั้ง สามดาว Mythic ใช่ไหม สามดาวประมาณ ห้า ตัว สอง ดาวอีก ห้า ตัว เดี๋ยวค่อยไปคำนวณที่หลังละกันนะครับ ทีนี้ช่องในเกมนะครับ มันใส่ได้แค่ แปด ตัวใช่ไหมครับ ถ้าอย่างผมมิ้นมา ยี่สิบสอง ตัว แล้วตัวที่เหลือล่ะ ตัวที่เหลือเราก็เอาไปย่อยครับ เกมนี้มันย่อยตัวละครได้นะ แต่ว่าตัวฟรีจะไม่สามารถย่อยได้นะครับ จะต้องย่อยตัวละครที่มี หนึ่ง ดาวขึ้นไปครับ กดที่ Quick Swap ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Quick Swap เนี่ยจะเป็นการย่อยทั้งหมดนะครับ โดยที่เราติ๊กดาวเข้าไปครับ ตัวละครเรามี หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว ถ้าเราติ๊กเข้าไปปุ๊บมันจะย่อยทั้งหมดนะ หรือว่าผมเนี่ยจะย่อยทีละตัวแบบนี้ก็ได้ครับ กดเลื่อนลงมาปุ๊บหาตัวที่จะย่อยนะครับ แล้วก็กดย่อยคำว่า swap ไปเลยครับ ก็จะได้เกมเขียวเข้ามาครับ ย่อยเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอาไปอัพเลเวลตัวละครนะครับ ตัวที่เป็น สาม ดาวปุ๊บนี่กดอัพไปเลยครับ อันนี้เราก็รอเก็บเหรียญไว้ครับ แล้วก็ปลดช่องตัวละครนะครับ ถ้าเราปลดช่องแล้วเราก็เอาตัวที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ไล่ใส่ไปครับ เวลสิบฮะ ทีนี้ฟาร์มได้วันละ สองร้อย กว่าเหรียญนะครับ สองร้อย กว่าเหรียญ เดี๋ยวถ้าผมปลดล็อกช่องนะครับ แล้วใส่ตัวที่ สอง เข้าไปมันก็จะคูณมาอีกครับ อย่างน้อยวันหนึ่งผมคิดว่าผมน่าจะได้สัก พันแปดร้อย เหรียญมั้ง อันนี้ผมเดานะ แต่ว่ายังไม่ได้คำนวณครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นมาสักพักนะครับ เก็บเหรียญได้สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเปิดช่องตัวละครนะครับ เพราะว่าช่องตัวละครเนี่ยก็จะต้องมินนะครับ ใช้เหรียญของเกมนี่นะครับในการเปิดเนาะ เดี๋ยวเปิดทุกช่องเลยแล้วกันนะครับ ใช้ สองร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะ แต่เหรียญที่เราเก็บอยู่นี่นะครับ เราไม่สามารถใช้ได้เลยนะ เราจะต้องไป withdraw ก่อนครับ อ่ะ withdraw แล้ว แล้วก็มาเปิดช่องได้เลยนะครับ เหมือนจะมีค่าแก๊สนิดหน่อยหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เปิดช่องได้นะครับ แต่ว่าผมออกเข้าเกมประมาณแบบ สอง รอบนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราเปิดช่องเนี่ยบางทีมัน error นะครับ เกมมัน error เนาะก็ออกเข้าใหม่นะครับผมสำหรับการถอนนะครับมาที่ wallet ครับ มันจะมี สอง หัวข้อนะครับก็คือ swap นะครับแล้วก็ withdraw อย่างแรกเลยเนี่ยผมจะต้อง withdraw ก่อนนะครับ เอาเหรียญ cat ที่ได้จากเกมเนี่ยมา withdraw เมื่อ withdraw แล้วนะครับก็มาที่ swap ครับ ซึ่งมันก็จะมีเหรียญ cat นะครับ swap ไปเป็นเหรียญทอนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่สามารถคำนวณ อาร์ โอ ไอ ได้ไอเหรียญ cat ตัวของมันเองเนี่ยก็ราคาขึ้นราคาลงมีหน่วงนะครับมีแกว่งด้วย แล้วในส่วนของเหรียญทอนเองมันก็เป็นเหรียญที่มีราคาแกว่ง ซึ่งถ้าจะคำนวณ อาร์ โอ ไอ โดยตรงแน่นอนละว่าเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ถ้าจากผมคำนวณคร่าวๆนะครับ ในการแกว่งของมันเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะ ผมเดาว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า วันถึง ห้าสิบห้า ครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเหรียญมันจะแกว่งไปทางไหนนะครับ ทั้งเหรียญสองตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Kat Knight นะครับ แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่จะลงทุนต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ หรือว่าศึกษาตัวเกมให้ดีๆก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเกมมันมีความเสี่ยง สอง อย่างก็คือในเรื่องของราคาตัวเหรียญนะครับ แล้วก็ตัวเกมเองนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้นานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าตัวเกมเนี่ยมีคนเล่นเยอะมันก็อาจจะเปิดได้นานนะครับ แต่ถ้าเกมคนไม่ค่อยมีเล่นนะครับ มันก็อาจจะเปิดได้ไม่นานนะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆต้องยอมรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ อันนี้ผมก็ลุ้นต่อไปนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าแมวของผม เดี๋ยวผมอัปเดตในกลุ่มของผมละกันนะครับ ซึ่งบางเกมถ้าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มนะ ผมจะค่อยๆอัปเดตนะครับ อัปเดตข่าวสารให้เห็นเรื่อยๆนะครับว่าไอ้ตัวนี้ของผมเป็นอย่างไรแล้ว ไอ้เกมนู้นเป็นอย่างไรนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับ